สวัสดีครับวันนี้พบกับผมวิชัย ptt นะครับ วันนี้มาอยู่กับสลี่ เพลากระบะสองเพลานะครับคันนี้เป็นเพลากระบะ กว้างที่หนึ่งร้อยแปดสิบยาวที่สามเมตรห้าสิบแต่ลูกค้าต้องการที่ สองเพลานะครับคันนี้ก็ไปส่งที่บ้านทุ่งโปร่ง อำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ ก็นัดลูกค้าไว้แล้วเดี๋ยวจะได้ไปส่งนะครับคันนี้ก็ เป็นเหล็กรางน้ำสี่นิ้วนะครับเสริมด้วยสามนะครับ ประมาณนี้นะครับ คอกสูงที่หนึ่งเมตรนะครับคอกสูงที่หนึ่งเมตร อันนี้เป็นยางกระบะนะครับยางกระบะ ช่วงล่างชัดซีนะครับผม เป็นเพลากระบะนิสสันบิ๊กเอ็มนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปส่งกันนะครับ แบบนี้เลยนะครับท่านใดสนใจก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทรวิชัยครับ ศูนย์ แปด สาม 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 แปด สาม ห้า ศูนย์ เจ็ด นะครับ ศูนย์ แปด สาม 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 แปด สาม ห้า ศูนย์ เจ็ด นะครับก็ ยินดีส่งทุกท่านนะครับ อาจจะมีช้าบ้างนะครับพอดีจังหวะเรา ทำหลายคันนะครับทำหลายคัน ช่วงนี้งานก็เริ่มจะ เยอะขึ้นนะครับเยอะขึ้นแล้วเราก็ อาจจะทำได้ ส่งได้ไม่ทันใจลูกค้านั่งไงต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ สำหรับท่านใดสนใจก็ติดต่อได้ครับ อ่าไม่ไกลส่งฟรีครับ ไม่ไกลส่งฟรี คำว่าไม่ไกลผมผมให้ถึงสองร้อยกิโลเมตรนะครับผมส่งให้ฟรีนะครับ เพราะว่าน้ำมันก็ขึ้นนะครับน้ำมันลิตรละสามสิบห้าบาทแล้วแต่ว่า ก็ไม่เป็นไรครับส่งให้ลูกค้าส่งฟรีได้นะครับ ขอให้สั่งนะครับ ส่วนสินค้าก็จะมีมัดจำนะครับ สามพัน บาทนะครับท่านใดที่ไม่กล้ามัดจำผมก็ไม่กล้าไปเหมือนกันนะครับเพราะว่า ผมก็โดนมาเหมือนกันนะครับถ้าไม่ใกล้ๆกันเนี่ยผมก็ไม่กล้าครับเพราะว่าบางทีเราทำไปแล้วสเปคถ้าเป็นสเปคที่อ่าเป็นที่นิยมนะครับสากลเนี่ยเราก็พอจะมาขายใหม่ได้นะครับแต่ถ้าบางทีบางท่านสั่งสเปคที่ อ่าไม่ไม่ตรงหรือไม่ ไม่เหมือนชาวบ้านเขาพูดง่ายๆเถอะนะครับก็บางทีเราก็ต้องเก็บมัดจำนะครับยังไงต้อง ขอความกรุณาและขอความเข้าใจครับสำหรับลูกค้านะครับเก็บมัดจำ สามพัน บาทครับที่เหลือก็ เก็บที่หน้าบ้านตอนส่งรถนะครับผม ส่วนรถเรามีรับประกันครับรับประกันหนึ่งปีครับรับประกันความพึงพอใจนะครับ คือรับประกันโครงสร้างนะครับโครงสร้างหมายถึงตัวช่วงล่างนะครับตัว บอดี้ทั้งหมดนะครับส่วนของเราก็จะเป็น โครงสร้างข้างบนก็จะเป็นเหล็กรางน้ำนะครับเหล็กรางน้ำเป็น หัวท้ายนะหัวท้ายนะครับ ถ้ายาวกว่านี้หน่อยก็จะมีหัวกลางท้ายนะครับตัวนี้จะใส่หัวท้ายนะครับเพราะว่าเหล็กเหล็กกล่องเราให้เหล็กกล่องหนานะครับ ตัวนี้ก็เป็น อ่าหนึ่งหนึ่งจุดเอ้ยไม่ใช่ตัวนี้สองสองมิลนะครับให้มาสองมิลครับ สองมิลก็หนาครับหนาก็เหล็กกล่องสองมิลเนี่ยถือว่าหนาครับ ตั้งแต่ทำงานมาก็ใช้สองมิลนี่คือว่าถือว่าหนาแล้วนะครับ ก็ ถ้าใดสนใจก็ติดต่อมาได้ครับ ที่เบอร์โทรวิชัยครับศูนย์ แปด สาม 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 แปด สาม ห้า ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด สาม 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 แปด สาม ห้า ศูนย์ เจ็ด นะครับเดี๋ยว เราไปเจอกันที่บ้านลูกค้านะครับเพราะนัดลูกค้าไว้สายๆแต่วันนี้มันเที่ยงแล้วนะครับยังไงต้องขอไว้ลูกค้านะครับครับก็มาถึงบ้านลูกค้าเรียบร้อยครับผมก็ เห็นรถเราเป็นยังไงเนาะครับลองใส่เบิ้งนะครับเนาะ
ครับต้องใช้งานเบื้องก่อนครับ
ครับ อันนี้ก็บ่บ่ตรงเป๊กปานใดแต่ว่าก็พอใช้ได้อยู่ <laughs> ลองเบิ่งครับ <laughs> แนวอยู่บ้านใดเนาะครับ
บ้านทุ่งโป่งครับ
บ้านทุ่งโปร่ง อำเภอ
กุดจิกอำเภอเมือง
อำเภอเมืองหนองบัวเฮาเนี่ยเนาะ ครับผม ก็มื้อนี้ก็มาถึงลูกค้าเรียบร้อยครับเดี๋ยวลองใส่เบิ่งเป็นเพลา กระบะสองเพลานะครับ ครับจังใดก็ขอขอบคุณลูกค้าหลายๆครับสวัสดีครับ